สำหรับวิธีการเตรียมอกไก่ก่อนนำไปปรุงอาหารให้อกไก่ของเรานุ่มอร่อยกินแล้วไม่แข็งกระด้างค่ะ จบครบเรื่องงานครัวทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็มีวิธีค่ะ การเตรียมเนื้ออกไก่ของเรายังไงให้นุ่ม ก่อนเราจะนำไปประกอบอาหารต่างๆค่ะทำไมความจำเป็นมันมีไหมมีค่ะสาวๆหลายๆคนเนาะกลัวอ้วนก็จะไม่ค่อยทานพวกเนื้อที่เขามีติดมันนะ ส่วนใหญ่ก็จะทานเป็นเนื้อหน้าอก เพราะเขาจะไม่มีมันค่ะ เวลาทานก็จะไม่อ้วนเข้าใจกันว่าแบบนั้นนะ แต่แน่นอนเนาะเนื้ออกค่ะ เขาจะมีความแข็งและกระด้างค่ะ เวลาทานแล้วไม่อร่อยค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีวิธีค่ะ การเตรียมอกไก่ก่อนนำไปปรุงอาหารค่ะ รับรองเลยค่ะว่าอกไก่ของเรานุ่มขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆก็อร่อยได้ด้วยอกไก่ที่สาวๆกลัวอ้วนนะคะ หนังไก่สำหรับใครที่ไม่ทานจริงๆเลยนะ ให้เรานำหนังไก่ออกก่อนเลยค่ะ เลาะหนังไก่เลยเนาะแล้วก็ไปทอดได้เลยนะเนี่ย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ทอดทานสำหรับสาวๆที่ไม่กลัวอ้วน หลังจากที่เรานำหนังไก่ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาล้างค่ะ เพราะถ้าเพื่อนๆจับดูนะ เมือกเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดค่ะ ก่อนนำไปทำขั้นตอนอื่นๆนะ ต้องล้างอกไก่ของเราให้สะอาด มันจะทำให้รสชาติของอาหารเราไม่ผิดและไม่เพี้ยนค่ะ วันนี้อกไก่ที่อุ๋ยใช้นะ1 กิโลค่ะ อุ๋ยจะใช้นะ เป็นเกลือค่ะ เกลือสมุทรไม่มีใช้เป็นเกลือปรุงทิพย์ได้เหมือนกันเลยนะ แต่ถ้าจะให้ได้ผลดีนะ อุ๋ยแนะนำเป็นเกลือสมุทรแบบนี้ค่ะ เพราะเขาจะมีความสาก และเวลาเราถูค่ะ มันจะทำให้เนื้ออกไก่ของเรานะ กลับมาสะอาดได้เร็วกว่าเกลือปรุงทิพย์นะ ในความรู้สึกอุ๋ยนะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เกลือปรุงทิพย์ได้เหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยเราถูไปนะสังเกตเลยค่ะว่าไก่เริ่มที่จะไม่ลื่นแล้วนะ เหมือนเป็นการนวดสปาเขาเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ จนกว่าเกลือเขาจะละลายเลยนะ เนี่ย เราจะมีความรู้สึกเลยนะว่าเกลือเราเริ่มที่จะละลายแล้ว และอกไก่ของเราค่ะ เขาเริ่มที่จะไม่ลื่นแล้วนะ เราก็ใส่น้ำแล้วล้างได้เลยค่ะ จะล้างสัก2น้ำค่ะ น้ำออกเลย เราก็จะได้อกไก่ที่สะอาดแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะ เรามาผสมกันเลยค่ะ นี่เลยนะ ใส่ไก่ลงไปเลย หลังจากที่เราพักเนาะ จนเขาสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ แล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ 1ช้อนโต๊ะพอนะ 1ช้อนกลางนะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ 1ช้อน ให้เราค่อยๆนวดนะ และตามด้วยน้ำมันค่ะ จะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันถั่วเหลืองได้เลยค่ะ 3 ช้อนค่ะ แล้วเราก็ขยำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือน้ำส้มสายชูนะ2ตัวนี้ค่ะ เมื่อเราใส่รวมกันแล้วมันจะทำให้เนื้อไก่ของเรานะนุ่มขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เรานวดเนาะ หลังจากเรานวดได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ให้เราใส่แป้งนะ ให้เป็นแป้งมัน แป้งข้าวโพดได้เหมือนกันเลยค่ะ ผมจะใส่นะคะทั้งหมด 6 ช้อนค่ะ ทั้งหมด 6 ช้อนนะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ 6 ช้อนนะ เวลาตักก็อาจจะพูนเนาะ ไม่ได้ปาดนะ ก็ตักให้มันพูนๆหน่อยเนาะ 6 ช้อนค่ะ นี่ค่ะ สังเกตนะ หลังจากที่เรานวดมาแล้ว เริ่มที่จะแห้งแล้วนะ ให้ใส่น้ำค่ะ น้ำสะอาดนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 1 ถ้วยนะ 1 ถ้วยตวงค่ะ แล้วเราก็คนแบบนี้ไปเลย นี่ค่ะ ให้เราคนให้แป้งละลายทั่วเลยนะ แบบนี้ค่ะ หลังจากเราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะ ให้เพื่อนค่ะ หากล่องค่ะ แล้วนำไก่ของเรานะใส่ลงไปเลยค่ะ เทน้ำส่วนที่เหลือตรงนี้นะ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้ารู้สึกไม่ท่วมนะ สามารถเติมน้ำได้นะ มันขึ้นอยู่กับกล่องด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครเป็นกล่องทรงสูงหน่อยก็อาจจะท่วมนะ แต่ยังไม่ท่วมหมูก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ท่วมนะ นี่เลยค่ะ ก็จะให้ท่วมแบบนี้นะ นี่ค่ะ แล้วเราปิดฝาไว้เลยนะ แล้วเราใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไปเลยค่ะ ไว้อย่างน้อย 2 วันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยแช่ตู้เย็นไว้ได้ 2 คืนเลยนะ แล้วเราก็นำออกมาให้เขาละลายน้ำแข็งนะ นี่เลยค่ะ เราจะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็ล้างนะ ให้แป้งหมดค่ะ หลังจากที่เราเทมานะ ให้เรานวดๆเขาหน่อยค่ะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็ล้างค่ะ แป้งออกเลย นี่เลยค่ะ ล้างจนหมดแป้งเลยนะ ไม่ว่าเมนูไหนๆ อกไก่ของเราก็นุ่มได้ค่ะ สามารถนำไปสับบดผัดได้เลยค่ะ รับรองค่ะว่าอกไก่ของเรานะ ที่เคยกระด้างกระด้างจะนุ่มขึ้นมาทันทีเลยค่ะสำหรับวิธีการเตรียมอกไก่ก่อนนำไปปรุงอาหารทำให้อกไก่ของเรานุ่ม ไม่แข็งกระด้างค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ